ซักผ้าเหรอ,อนี่นี่นี่น,นี่คุณแม่คะเริ่มหาข้ออ้างสักทีได้ไหมนี่แกอย่ามองฉันแบบนี้นะเจ็บท้องทรมานแทบตายตอนแกคลอดเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลากับแกไปม,มาก <c oughs> บุญคุณของฉันมันไม่มีวันหมดสิน้นแกเข้าใจไหม c v m ฟิล์ม เช้าไม่ทันมีหวังโดนคุณแม่ดูอีกแน่เลยแม่ส่งสติ๊กเกอร์สักหน่อยจ้าคุณแม่อ้าวลูกวาทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังล่ะลูกดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวซะสวยอย่างกับมีนัดกับใครแน่แม่คุณแม่ก็ ว่าก็สวยอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะพูดอย่างกับทุกวันว่าเทสไม่ดีอย่างนั้นแหละออ้ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกแม่ก็เห็นหนูสวยว่าปกติก็เท่านั้นเองแล้วสรุปวันนี้หนูมีนัดใช่ไหมลูกใช่ค่ะพอดีวันนี้หนูมีนัดช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคะคุณแม่ดีเลยลูกแม่ไม่อยากให้หนูอุดอู้อยู่ในบ้านนาน,น,าน ออกไปเจอเพื่อนแล้วก็ใช้เงินหนูจะได้ไม่ต้องเครียดค่ะงั้นหนูของเงินไว้ติดกระเป๋าสักสองสามหมื่นได้ไหมคะคุณแม่วายตายจริงแค่สองสามหมื่นจะพอเหรอลูกเกิดหนูอยากได้กระเป๋าขึ้นมาแล้วมันไม่พอล่ะแม่ว่าเอาไปสักห้าหมื่นนะลูกเหลือดีกว่าขาะเชื่อแม่คุณแม่น่ารักที่สุดเลยคะ่ะ นี่มันก็สายแล้วทําไมอาหารเช้ายังไม่มาเสิร์ฟอีกล่ะคะจริงด้วยสิทําไมยายลูกหมูยังไม่มาตั้งโต๊ะอีกนะสงสัยจะแอบอู้แน่เลยค่ะแล้น,น,นี่ถ้าวาไปไม่ทันนะัดจะทํายังไงดีคะเนี่ยเดี๋ยวแม่จัดก,การให้ลูก จนป่านนี้อาหารเช้ายังไม่มาเสิร์ฟสักทีอ๋อพอดีวันนี้หนูไม่ค่อยสบายนะคะ่ะก็เลยตื่นสายแต่หนูก็เล่นทำให้อยู่นะคะน่าจะไม่เกินห้านาทีค่ะก็ตั้งโตได้แล้วไม่สบายเหรอฉันว่าแกเอามาเป็นข้ออ้างมากกว่าจริงๆแกคงขี้เกียจตัวเป็นคนนอนกินบ้านกินเมืองจนตื่นสายต่างหากไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่คุณแม่ ไม่สบายจริงๆค่ะอยา่าไปเชื่อมันนะคะคุณแม่มันต้องจงใจปล่อยให้คุณแม่ลําบากแน่เลยค่ะพี่ไม่ได้คิดกับคุณแม่แบบนั้นนะน้องวาอีกอย่างพี่ก็ไม่กล้าทําแบบนั้นกับคุณแม่ด้วยแกคิดได้แบบนั้นก็ดีแล้วฉันอุสาอุ้มท้องแกมาตั้งเก้าเดือนเจ็บท้องทรมานแทบตายตอนแกคลอดเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลากับแกไปม,มาก ไหนจะอดทนเลี้ยงแกมาจนโตได้ถึงขนาดนี้บุญคุณของฉันมันไม่มีวันหมดสิน้นแกเข้าใจไหมเข้าใจค่ะคุณแม่ไหนจะพ่อแกที่ไม่เคยช่วยฉันส่งเสียแกสักบาทน,นี่ถ้าพ่อของปีเตอร์กับว่าเขาไม่ใช่คนใจบุญสงสารเด็กตาดำๆเอาแกมาเลี้ยงดูเหมือนลูกแท้ๆ แกคงไม่มีที่สุขหัวนอนแล้วค่ะคุณแม่เข้าใจแล้วก็รีบไปทำอาหารลูกสาวสุดที่รักฉันกำลังจะไปข้างนอกค่ะ เมื่อเช้าทะเลาะอะไรกันนะครับเสียงดังไปถึงข้างบนเลยผมว่าจะนอนต่อซะหน่อยสะดุ้งตื่นเลยทะเลาะอะไรกันล่ะพี่เตอร์คุณแม่เขาแค่อบรมสั่งสอนการเป็นลูกที่ดีที่ยัยลูกหมูอยู่เอาละเอาล่ะ,อ,ละอย่าเก็บเรื่องไร้สาระมาใส่ใจเลยลูกพีเตอร์ลงมาก็ดีแล้วเราก็เลยได้ทานข้าวกันสามคนแม่ลูกครับครับงั้นผมขอตัวไปเล่นเกมต่อก่อนนะครับจ้าลูก วาก็ขอตัวไปชอปปิ้งกับเพื่อนก่อนนะคะคุณแม่ได้สิลูกวันหยุดทั้งทีไปพักผ่อนกันให้เต็มที่เถอะค่ะคุณแม่แยายโลวหมูยายลหมเฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ย คุณแม่มัวทำอะไรอยู่ฉันเรียกตั้งนานแล้วไม่ตอบหนูหนูกำลังซักผ้าอยู่ค่ะซักผ้าเหรอ,อนี่นี่ค,ค,นคุณแม่นี่คุณแม่คะเลิอหาข้ออางสักทีได้ไหมจะขี้เกียจไปถึงไหนนี่แกอย่ามองฉันแบบนี้นะฉันเป็นแม่แกแกไม่มีสิทธิ์มาก้าวร้าวใส่ฉัน แกไปเก็บโต๊ะก,กินข้าวให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเอาของว่างไปเสิร์ฟให้ปีเตอร์ค่ะฮม เป็นไงบ้างลูกสนุกไหมก็สนุกดีครับคุณแม่แต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรเลยได้แค่เหลียงเขาเพื่อนเฉยๆเออแบบนั้นแหละเอ้ยอ้อม่หน่อยอ้อม่หน่อยเอ้ยอย่าไปตรงนั้นเอ้ยดีเดียวดีเดียวโอ้ยเสร็จแล้วหนูก็ไปเดินดูอะไรต่ออีกนิดหน่อยค่ะคุณแม่อ๋อเลูกโอ้ยบีตาเป็นอะไรลูกโอ้ยเป็นอะไรลูกไม่ลู้ครับแม่ ปวดท้องมากเลยครับเป็นอะไรมากไหมไปหาหมอไปลูกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่นนอเป็นอะไรเหรอครับคุณแม่ยายลูกหมูไม่ยอมหาข้าวผมทานครับคุณแม่อะไรนะนี่แกไม่ได้เอาข้าวเย็นไปเสิร์ฟให้ปีเตอร์เหรอแกล้าดียังไงจะให้ฉันพูดอีกกี่รอบว่าการที่คอดแกมา คือความเจ็บปวดที่สุดของฉันเอ๋อาก็ต้้งท้องอเอ๋อาก็อดทนถ้าการที่คุณแม่อุตส่าห์จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมาแล้วทำให้คุณแม่เหนื่อยขนาดนี้หนูก็ต้องขอโทษด,ด้วยนะคะเพราะหนูก็ไม่ได้ต้องการเกิดมาในครอบครัวแบบนี้เหมือนกันนี่แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันเหรอเกดดั นนเมื่อแกไม่อยากเกิดมาได้ครอบครัวแบบนี้แกก็ออกไปเลย จริงหรอคะจริงสิลูกคนแบบนี้แม่ไม่เก็บเอาไว้หรอกมื่อทําให้พี่ชายแกเจ็บป่วยได้ขนาดนี้ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากในเมื่อยายลูกหมูไม่อยู่แล้วงั้นก็แสดงว่าคนที่จะได้สมบัติทั้งหมดคือว่ากับพี่ปีเตอร์หรอคะคุณแม่ใช่แล้วลูกสมบัติของแม่ก็ต้องเป็นของลูกทั้งสองคนไงละ่ะคุณแม่พูดแล้วนะครับห้ามผิดคำพูดนะ แม่พูดคำไหนคำนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าวันพรุ่งนี้แม่จะไปโอนทุกอย่างทั้งบ้านทั้งเงินแล้วก็ที่ดินให้เป็นชื่อลูกทั้งสองคนเลยดีไหมดีครับคุณแม่ดีครัคุณแม่ <c oughs> พวกเรารักคุณแม่ที่สุดเลยค่ะ <c oughs> ผมก็รักคุณแม่นะครับแม่ก็รักพวกเราทั้งสองคนเลยจ้า มีให้ผมมารับเข้าบริษัทเหมือนเดิมไหมครับจ้าแต่ว่าพรุ่งนี้มาเช้าเนี่ยนะฉันมีประชุมได้เลยครับคุณลูกหมูลูกลูกไปไหนลูกไปไหนหมดแล้วลูกมองอะไรเหรอุูกมองคุณป้าคนนั้นครับเฮ้ ชีวิตคนเราเนี่ยไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับทําไมล่ะนุ๊กก็ชาวบ้านเขาบอกว่าคุณป้าคนนั้นเขาเคยรวยนะครับค่อนข้างมีฐานะเลยครับคุณลูกหมูแต่พอแกยกสมบัติให้ลูกๆไปหมดลูกๆก,ก็ผลาญเอาผลาญเอาจนสุดท้ายแกก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับเห็นว่าลูกชายก็ติดหนี้พน,นันส่วนลูกสาวก็เอาเงินไปกินเที่ยวเล่นจนตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเลยครับคุณแม่ แม่คนเดียวเลี้ยงลูกสิบคนได้แต่ลูกสิบคนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้แย่จริงๆเลยคนสมัยนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วค่ะคนบางคนเขาไม่ได้อยากจะทิ้งแม่ของตัวเองเหรอกนะคะใครๆคเขาก็รักแม่ของตัวเองทั้งนั้นแต่มีเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เราต้องยอมรับค่ะว่าแม่ทุกคนไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้ หลายคนอาจจะคิดว่าแม่ต้องเป็นคนใจดีเป็นคนอ่อนโยนมอบความรักให้ลูกได้อย่างเท่าเท่กันแต่แม่ที่รักลูกไม่เท่ากันก็มีค่ะแม่บางคนก็มีทั้งลูกรักและลูกชังเลือกปฏิบัติทำรายลูกทั้งกายและใจสร้างบาดแผลไว้ในใจลูกพ่อแม่ใครๆก็เป็นได้แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่ดีได้ทุกคน สังคมเรายังมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ปิดเบี้ยวก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่คุณจะคิดแบบนั้นครับคุณลุกหมูฉันฝากอะไรคุณอย่างสิช่วยพาคุณป้าคนนั้นไปส่งที่สถานสงเคราะห์ทีส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายคุณมาเบิกกับฉันได้เลยได้เลยครับคุณลุกหมู เหาแม่หน่อยลูกแค่เธอในยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากมายได้โบ้เธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใครยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมี